สวัสดีค่ะ ช่อง ยูทูป วันไนท์นะคะ วันนี้ก็ มาเที่ยวที่ซุนเฮงพลาซ่านะคะ มาดูโปรแกรมหนังนะคะ
ขอโทษครับ
มาดูโปรแกรมสไปเดอร์แมนนะคะ ว่าใครแสดงเป็นพระเอก ไม่มีชื่อคนนักแสดง เลยไม่รู้เลยว่าใครเป็นนักแสดง แสดงเป็นสไปเดอร์แมน เดี๋ยวต้องไปดูใน ยูทูป เมอรี่คริสต์มาสมีความสุขมากๆนะคะ น่ารักนะคะ